สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ช่องมือใหม่เห่อรถไถ โอ้ย เห็น ZT140 ไหม แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ เอ้ย มันสะดุดตาหลายมื้อแล้วนะ <laughs> เจ้าของบ่มีเงินซื้อหรอก แต่มัก ของเจ้าของนี่
250,000 ครับ
ET ของผมนี่ ET นะ เครื่องมันนะ แต่ว่าอันบ่มีเงินซื้อดอกรถอีแตนเนี่ย ซื้อแต่เครื่อง เป็นไงครับ สมรรถนะรุ่นนี้ครับ ET โอ้ย ZT
ZT
แฮงบ่
แฮงครับ
แฮงเนาะ
ครับ
โอ้ เจ้าซื้อใหม่เอี่ยมแล้วเนาะ ป้ายแดงมาเลยเนาะ
บ่ได้ล้างเลย
เออ ล้างเขาแหน่จังหน่อย
ครับ เปลี่ยนน้ำเชียง ทันได้เปลี่ยน
ครับ เป็นไงครับ ไอ้แฮงกว่าอัน RT บ่ครับ
แฮงกว่าครับ
โอ้
มันแฮงกว่า
แฮงกว่า
ครับ
เออ นี่จังว่าเห็น นี่อยู่บ้านพวกผมนี่แหละครับ บ้านเมืองเก่าเฮานี่ จะแล่นไปแล่นมา มันสะดุดตานะ สะดุดตาหม่องเครื่องเนี่ย
<laughs>
เออ เพราะว่าผมอยากได้มาใส่รถอันไถเดินตามผม ทีนี้มันถอยหลังบ่ได้ มันมีแต่เดินหน้าของยายจอม
บ่มีโค้งเกียร์
เออ บ่มีโค้งเกียร์ พอได้ขี่ไปไฮ่ไปนาก็แก๊กๆ นะ พ่วงนะ พ่วงเดินตามอ่ะ
ครับ พ่วง
พ่วงอีโก้งอีแต๊กอ่ะ
โก้ง
ผมสิย้อนยุคซั่นเด้
เออ
ไปไฮ่ไปนาขี่ โอ้ย นี่คือด้านหน้าเขาเนาะ โอ้ รุ่น ZT100 กับไฟประมาณนี้บ่ครับ
ครับ
บ่ใหญ่ขนาดนี้หรอกว่าติ
ครับ ก็มีครับ มีเกียร์น้ำมันพร้อม
โอ้ มีเกียร์น้ำมันนะ นี่คือ เขาเอิ้นหยังก็ สตาร์ทมือ
ครับ ครับ
ติดมานำโตมันเลย โอ้ ซื้อมา 3 ปีที่แล้วป่ะครับเนี่ย
ครับ 3 ปีที่แล้ว
เท่าไหร่ครับ ราคา
เข้า 4 ปีแล้ว
เออ เข้า 4 ปี
มันรวมทั้งรถเนี่ยมันอยู่ 250,000 เลยครับ
250,000 เนาะ
ครับ
แต่เฉพาะเครื่องเท่าไหร่สมัยนั้น
เครื่องตอนนั้นบ่ได้แยก เขาตีรวมมาเลย
โอ้ เขาตีรวมมาเลยตอนนี้ โอ้ เขาเปลี่ยนเครื่องป้ายแดงให้
ครับ ป้ายแดง
โอ้ เอาลองฟังเสียงดูครับ โอ้โห ที่แรกนะผมคิดว่า เอ๊ะ ผมคิดว่าเนาะ ที่แรกคิดว่าเห็นแต่อีแตนแล่นผ่านนะ ผมคิดว่าเขาคงติดต่อเพลาใส่โมเล่ นี่ผมกำลังมาเห็นมันนี่คือกันเนี่ย อันนี้เราเขาใส่สายพานลงไปเลย โอ้ เขาเสิร์ชอยู่จักว่าจักปีอะ
เนี่ยมันมีเครื่องรุ่นนี้นะครับ ที่กับต่อไม้กับไฟน่ะ อันนี้ก็นำเลย ครับ ไม่ได้เครื่องไฟ
บ่มีเงินซื้อดอกอีแตน มักแต่เครื่อง <laughs> มักแต่เครื่องชุด ZT 140 โอ้ เพราะว่าท่อไอเสียมันต่อไปทางไหนมาเนี่ย โอ้ มันลงมานี่ เออ ลงมานี่ ไปที่เลย โอ้ มาออกนี่ เออ โอ้โห เด็ดขาดครับ เออ นี่ดับแล้ว โอ้ นั่นเด้ นี่เนาะ
ครับ
อนันต์การช่าง
ครับ เขามีช่องเขาอยู่
เออ เขาเจ้ามีช่องของเขาเจ้า
10 ล้อเขาก็มีได้ต่อ
โอ้ 10 ล้อก็มี ผู้ใดมักไปซื้อเลย เออ อยู่ละหารนี่ตัวเนี่ย
ตำบลละหารครับ
เออ ตำบลละหาร มักแบบใดใส่เครื่องใหม่ให้พร้อมโอ้โห
ครับ เขาต่อเลย
เขาเจ้าต่อเลย
ครับ หกล้อก็มี 10 ล้อก็มี
หกล้อก็มี 10 ล้อก็มี บ้านที่ต้อง <laughs> เออ สิได้แวะเบิ่งเด้อว่าซั่นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆ คันจักหน่อย โอ้ นี่ดำได้ตัวนี้ครับ
ได้ครับ
โอ้ ดำได้เลย สบายเนาะ
ครับ
แต่ขนของ
ขนของ
ขนของไปไว้มื้อนี้ก็เป็นรถเจ้านี่เนาะ
ครับ
เออ ขนอีหยังก็เต็นท์เฮามื้อนี้ไหม ขนเต็นท์ครับ
รถของอันนั้นกองทุนครับ
เออ กองทุน เออ กองทุนหมู่บ้านเฮา นี่นะครับ พี่น้องครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ เห็นโดนแล้วรถคันนี้ว่าเห็นเครื่อง โอ้ เขาเจ้าวางเครื่องใหม่ตัวนี้ว่าซั่นดอก
วางเครื่องธรรมดาครับ
วางเครื่องใหม่ตัวนี้ว่าซั่นดอก วางเครื่องไอ้ ZT ซึ่งผมคลั่งไคล้อยู่แล้ว ZT เนี่ย หันซุมื้อนี้เขาเจ้าปล่อยให้ผ่อน
แม่นครับ แม่นอยู่ ไถบ่ค่อยนั่น
เขาเจ้าครบรอบไอ้ 45 ปีซั่น คูโบต้านะ คันเขาเจ้าเฉพาะหางกับหัวมันก็ตก 70,000 แล้วเด้
ครับ
ผ่อนเดือนละ 3-4 พัน ให้โอกาสผ่อน บ่มี บ่แม่นบ่มีดอก ไม่ต้องมีคนค้ำอ่ะ
เออ ครับ
เนี่ย ทีแรกผมเหลียวเบิ่งหน้าเครื่องเนาะ
ประมาณ 60,000
70,000 แล้ว ทั้งหาง ทั้งหางทั้งหัว
ครับ
ผ่อน โอ้ หันเจ้าล้างออกนี่งามขนาดนี้
ครับ
ยังใหม่เอี่ยมอยู่
มีโค้งโค้งอะไรแข็งอะไร
แล้วบาดนี้สวิตช์ไฟเปิดอยู่นี่เลย แม่นบ่
ครับ อันนี้เขาใส่
อ๋อ
ใส่ติดเครื่องรถไถนะ
เขา
ครับ บ่ เขาบ่ได้เสียบพ่วงเด้ นี่ไฟหน้าของเขาตั้งหาก ครับ
อันนี้รถไถนาจะเป็นนั่น
แม่นครับ
เป็นสวิตช์
ครับ
พวกไถนาครับ นี่ เปิดนี้
ของต่างหาก
เออ ต่างหาก
ครับ
นี่แม่นหยังมันครับเนี่ย
เกียร์น้ำมันครับ
เกียร์หยังมันเนี่ย
เกียร์น้ำมันครับ
โอ้ เกียร์น้ำมัน
ครับ มันต้องติดเกียร์มันจังขึ้น
โอ้ อยู่นี่ช่องนี้บ่ใส่
บ่ใส่ครับ มันนี่เป็นตัวเลข
โอ้ มันเป็นตัวเลขขึ้นมาเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ จักสิวางได้เจ้าของช่องบ้าเครื่องรถไถ <laughs> เจ้าของช่องป้าเกิกรถไถ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ